นานครบรอบสามสิบปีที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกตลอดเวลาเลย
ค่ะก็จริงๆ อย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปอะนะคะว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ คุณฟรองซัวนาเนี่ยเริ่มวางจำหน่ายลิปสติกคอลเลกชัน
ครับ
เป็นที่แรกก็คือ Barney's New York ตอนนี้คือครบรอบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เราก็เลยมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะที่ Maison Explicit ในวันนี้ค่ะ
ทิศทางการเติบโตของ
ร้อน
NARS ในระยะเวลาตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างฮะ
ต้องบอกว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ของ founder ของเราก็คือคุณฟรองซัวนา ที่เนรมิตแล้วก็สร้างสรรค์เมคอัพอะค่ะที่ถูกใจสาวๆนำเทรนด์นะคะในเรื่องของการแต่งหน้า แล้วก็เมคอัพเทรนด์ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกคน สามารถดึงจุดเด่นของพวกเราอะค่ะออกมาได้ นี่คือคือเบื้องหลังเลยล่ะค่ะที่ทำให้ NARS เนี่ยเติบโตมาตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
กับความนิยมของคนไทยกับผลิตภัณฑ์ของ NARS เป็นไงบ้างฮะในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
กับของเอ่อสาวๆชาวไทยใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าคือจริงๆ ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ถูกใจตอนแรกเนี่ยจริงๆ เรามองว่าเอ่อเมคอัพที่โด่งดังที่นิวยอร์กหรือที่ต่างประเทศเนี่ยจะต้องเป็นสายฝอโดยตลอดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สามารถปรับให้เข้ากับทุกทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ในในแม้จะเป็นผิวของคนเอเชียก็ตามนะคะเราสามารถมีเฉดสีที่ที่เข้าถึงเฉดสีของสาวชาวไทยได้ด้วยนะคะ
สำหรับโอกาสพิเศษครบรอบสามสิบปีในปีนี้ได้พี่เจฟมาเป็น Friend of NARS ด้วย
Friend of นะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับ
ต้องบอกว่าดีใจนะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือจริงๆ ถ้ามองจากผลงานของคุณเจฟอะนะคะ คือทั้งเรื่องวิสัยทัศน์ในการทำงาน ความมุ่งมั่น ความมั่นใจ ทุกอย่างที่แสดงออกค่ะ เป็นสิ่งที่ reflect แล้วก็เป็นบุคลิกที่จริงๆ แล้ว NARS มองหามาโดยตลอดนะคะ ทาง NARS เองเนี่ยก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้คุณเจฟอะค่ะมาเป็น Friend of NARS ของประเทศไทยในครั้งนี้
Friend of Friend of นาค่ะ
พี่เจฟเป็นไงบ้าง
ก็เป็นเกียรติจริงๆ แล้วก็จริงผมแบบวนเวียนอยู่กับ NARS มาตั้งแต่แบบเอ่อยุคคุณแม่แล้ว แล้ววันวันหนึ่งก็เออแบบวันหนึ่งเราก็เอ่ออยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ product แบบแล้วเราก็แบบสนุกใจกับ NARS คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม product นี้มันดูมันถึงแบบถูกกับผิวเรามากอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วเราก็ยังตอนนั้นก็ยังแบบรู้สึกว่าเออแบบมีอะไร explore อีกไหมอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราได้อยู่ในจุดของเป็นคน user จริงๆ แล้วกลายมาเป็นแบบว่า friend of อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเออมันเป็นเกียรติแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยาก represent จริงๆ
ค่ะ
การทำงานต่อไปนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่เจฟกับการทำหน้าที่ Friend of NARS
เออผมว่ามันน่าจะมีโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นเนาะแล้วก็เอ่อมีอะไรที่แบบว่าที่
ใช่ค่ะ
represent ตัวของความ NARS จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างวิสัยทัศน์หรือว่าอย่างเพราะจริงๆแล้วแบบจะเห็นว่าเราแบบมี vision หรือว่า direction ที่มันใกล้ๆเคียงกันเราเลยมาเป็น friends กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นในแต่ละผลงานของที่ผมร่วมงานกับ NARS
จริงๆพี่เจฟในฐานะของผู้ชายเนี่ยเครื่องสำอางมันมีความจำเป็นก็ถ้าถามเนี่ยพี่
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนสำคัญ ไม่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เราชอบหรือเปล่า เราชอบหน้าตัวเองตอนเราอยู่ในเอ่อเครื่องสำอางแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าเราชอบลิปสติกสีนี้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือว่า อย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆเอออย่ากลัวที่จะ explore กับมัน อย่ากลัวที่จะแบบเฮ้ยฉันเพศนี้ฉันไม่เอาดีกว่า ฉันแบบฉันอยากฉันอะไรเงี้ยเอาที่ตัวเองสบายใจเอาที่ตัวเองสนุก
ค่ะ
เพราะว่าพอเราเริ่มเข้ามาอยู่อยู่ในโลกเครื่องสำอางแล้วอะ มันไม่ใช่แค่ลิปสติก มันไม่ใช่แค่ foundation มันไม่ใช่แค่แป้ง ไม่ใช่แค่อะไรเงี้ย มันมีหลายอย่างให้เรา explore มาก เราอาจจะชื่นชอบการแต่งหน้าแบบมีหลายลุคอะเออแล้วมันมันอาจจะสนุกสนานกว่าที่เราคิดก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเพศไหนผมว่า
ค่ะ
enjoy มันเถอะ
อ่ะฝากนิดนึงครับสำหรับงานสามสิบปี
จริงๆ เห็นด้วยกับที่คุณเจฟพูดเลยนะคะว่าจริงๆเมคอัพไม่ได้ตายตัวไม่มีอะไรที่ถูกหรือผิดนะคะถ้าไม่สวยก็แค่ลบเหมือนที่คุณฟองโซนากล่าวไว้เลยนะคะคือไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มี rules ใดๆที่ตายตัวนะคะขอให้ทุกคนสนุกกับการแต่งหน้าในแต่ละวันแล้วก็ดึงจุดเด่นของตัวเองออกมานะคะนั่นแหละค่ะคือเป้าหมายที่แท้จริงของเมคอัพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ